สุขสบายดีสำบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เคารพและฮักแพง ที่เขามาเบิ่งมาส้มส่องป้าเม้าเนาะผู้อยู่ต่างประเทศ หรือว่าพี่น้องอยู่ฝั่งลาวเราเอง สวัสดีเด้อพี่น้องอยู่ฝั่งไทย คลิปนี้ป้าเม้ามาเฮือนป้าลีเนาะ มาเบิ่งป้าลี ว่าเพิ่นแล้วหรือยังเนาะเมื่อวานนี้ก็มาอยู่ค่ำๆ หน้าไห้หนึ่งเนาะ หน้าไห้หนึ่งเพิ่นเพิ่นดำ ป้าเม้าก็มีธุระนำสิเอาเงินมาให้เพิ่น กะเก้าสิบหามัดเนาะ ที่อันคนงานเพิ่นจ้าง และเขาเจ้าลูกไว้ ไว้ให้กับอันปาลีโลกตื่มแน่เนาะโลกออกแต่ตะกะ เพราะว่าเพิ่นอยากดำตะกะเด้ มัดละพันกีบเนาะคันแม่นจ้างโลกกะ ป้าเม้าคอกะน้ำปาลี กะเพิ่นเรือให้เรือหน้าว่าสันเถาะ ป้าเม้าก็สิให้เพิ่นอยู่ แสนหนึ่งเนาะธรรมดาก็เก้าสิบห้าพัน ธรรมดานี่เก้าสิบห้าพันกีบ เป็นเงินแสนหนึ่งป้าเม้าเสียไปให้ปาลี แดดแล้วตั้งแต่ตื่นมานี่ ตีแต่บ่ตื่นตีแต่บ่ตื่นตีแต่บ่แจ้ง ป้าเขาปาลีสมงามแท้ เป็นเขาเจ้าพวกนี้แต่กุกแต่กอยเลยแท้ฮากา ดำบ่ได้ดนไปเลยเนาะ พ่วง ปลายเขากล่องเลยมันงาม ก่อนอื่นป้าเม้าเองก็ มันเห็นปาลีดำนาคนเดียวเนาะ ถามว่าน้องโอมไปใส่โอ้ ปาลีก็เลยเว่าให้ฟังเนาะมีผู้ใหญ่เพิ่นอุปถัมภ์ ซอยเรือเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะผู้ใหญ่ที่ซอยเรือน้องโอม แล้วก็ปาลีก็ได้เงินมา จ้างคนงานดำนาก็มีผู้ใหญ่ให้มาเนาะกับ ลูกสาวเพิ่นแน่แล้วก็เงินกิ๊กเพิ่นแน่เนาะ โบแมนกุ๊กโบแมนกิ๊ก <laughs> เงินผู้บ่าวหักน้องตอนเมาแน่ บวกเข้ากัน ได้มาจ้างว่าสันอันนี้เว้าตามปาลีเว้าเนาะ ปาลีเราให้ฟัง ปาลี ว้าย ทีแล้วเราไป โอ้มีผู้มีคนซอยเนาะ กินข้าวเช้าแล้วนี่ อืม ดำนานับกันเด้อวะติ ปะ
สวัสดีพี่น้อง
ปะลี่สีซ้ำมือนี้เลยละวันนี้
แม่นตื่นแต่แดดเลิกผูกเมื่อคืนนี่แปดโมงจะได้ขึ้น ดำหน้า
มันมนทนหน้าให้
แม่นผูกดำจนชุด
อ่า มันมนหน้ามันให้มันทนแล้วมันนานแล้ว เบิ่งมาอันสิเอาเงินมาให้ปะลี่ เดี๋ยวมันสิลืมแห่งกะรายเวียกรายงาน
โอ้ยลืมก็ลืมกว่าแม่นเสียง
ไม่ลืมมันก็ลืมเลยได้เหรอบ่ได้เรื่องได้
ดูกะสีเหลืองดู
เอาไว้สามปะลี่บ่เป็นหยังดอก
โอ้สามไปแล้วเขา
เอาไปจุกไว้แถวข้างมันนั่นแหละ <coughs> มันคือห่อหน้าห่อตาคักแท้เนาะมัน ผู้
โอ้ยฮ้อน
ผู้สาวนี่
ฮ้อน
แต่ว่าย่านหน้าดำบ่จัก
บ่อย่าดำดอกฮักกระใส่วงหนึ่งมันแดด
นั่นน่ะบ่
เออ
ย่านว้าเฮ้ย ย่านผู้บ่าวเบิ่งแล้วย่านผู้บ่าวนอกใจหน้าดำคำเขียดบ่งาม
ดำบ่เป็นหยังดอกหนาดำนะคะแนมใจอย่าดำ
โว้ย
ว่ามันหัว
เอาเฮ้ยเอามาเอาก่อนเอ็งเสียนนะ
อืม
เอา พี่พี่มาล่างพี่มา หายเลยแล้วอุ้ยกะสะออนได้ปะลีคืองามแท้นี่
จีบ
งามเด้
เขา
โห
น่าเป็น
ให้ ให้หนึ่งให้อันปะลี
นี่โอ้ให้ฮอตแทนคุณบ่นี่
แมน
โอ้ขอบใจหลายๆเด้อป้าเมา
ขอบใจปาลีคือการอันคอกะน้ำเพิ่นเลยอันนี้
แน่
อันนี้ให้อันคาลูกขาให้งานบ่แม่นอันน่ะดอก กะนะปาลีให้ซื่อๆ <laughs> อันนี้ค่าให้งานโลกพี่น้อง
ขอบใจหลายๆป้าเมาเอ้ยไปเพจยังไปซื้อได้กิน
<laughs>
<laughs> กินเมื่อนี่
อย่าไปซื้อนะกินเออ
แม่น ซื้อลูกกิน
อยากอยากไปซื้อหยังก็ตามใจแล้วเอาให้เลย
เห็นมันบอกมาเอากะกะปะลี่คืองามเขาปะลี่นะทำงามแท้ปะลี่
งามอีหลีเขาปาลีนะ อืมเขียวกึบกองขึ้น
แม่นแม่น่ะเขียวไปนำ
คักอะไรยังวะ เขียวจนใบกอง
อืมอ่ะ
เอาลงดำปาลีลงดำ
ปาลี่ทุ ลี่ลงดำหน้าก็ได้
ซ้ำเศร้าได้เขาลายได้ ซ้ำแรงได้แกงเขาเด้อ หิบซ้ำเศร้าไว้ไว้มันสิสวย
ได้อยู่ดอก
<laughs>
จำไม่ได้อยู่ดอกมาให้มันอันนั้นดอก
เออ
แม่นมาจะผูกว่ากับมาดำ
เออมาผูกงัวก็เลยเห็นดำงอมๆคนเดียว
เดี๋ยวเลยลงมาซอยละสาวสั้นเราก็ได้
ไผกับ ไผกับบ่ท่านนั่นน่ะเนาะเฮ้ยไผกับ
แม่น
บุกของไผของลาว ของเฮาแห่งบ่ท่านดำพกกกแล้ว
อืม อ่ะบ่แล้วบ่บ่กับบ่เฮิงดอกเฮ้ย
อืมบ่เฮิงดอกกาตาเดียว จังว่าเบิ่งก่อนเฮ้ยว่ากาตาเดียวตาเดียวกับพันหยังปลาลี่อันนี้
ท่านเองดำอยู่นี่แหละ
โอ้ยมันเป็นงานบ่เฮ้ย
มันก็บ่แม่นมันงันเฮ้ย มันเข้ากลาง
มันชุกน้ำหลัง
เกี่ยวเขาดอแล้วก็เทยเขาตัวนี้ต่อ
เนี่ยยังกระเทิน
อืม
เอาเม็ดเขาเต้นดงๆมันจังโลกง่ายบ่
แม่น
เออเฮือนคือกันเนี่ย
บ่แม่นสิไปอันไว้ได้เฮ้ยบ่แม่นขาดบ่เฮิงคันหนึ่งว่ามาหวานบ่แม่นได้อันนี้น่ะ
เอาบาดนี้
แล้วตีกองแรงมาพี่ไอ้
อ
ขาดแต่เช้าผู้
ื ม
ป้าหน้าหน้าร้านตัวได้เฮ้ยอันนี้นะ
หน้าหน้าไผ
หน้าบักยูโรได้อันนี้
บักกิโล
อือ หน้านี่มันดำนี่
อืม
สามหัวหวานก่อน
สิย่างเขาเมื่อเลยได้ลี่
เออเอาขอบใจเฮ้ย
มันหลายวิอะเคย
เออเออขอบใจ
ขอบใจตูคือกันเด้อคันแนวได้จังสิมาหาอีก
เออ
กะเรื่องก้าน่ะสิออกไปเบิ่งก่อน
เออ
หักก้าอันของเองก็งามอยู่ได้เฮ้ย
อืม
หักจักมันสีแนวใดจังวะ
ใจกล้าละบาด
ลกคันเขาลกให้เมืองกันเลยคัน
แมน
บ่เฮิงแต่ว่าก้าหยาบๆปวกกันยังน้อย
แมนนั่นแหละ หักก้าเฮานั่นมันยาวกว่านี้มันงามอยากอยากว่างามกว่านี้อยู่เฮ้ย
เอา อืม
อันนี้ของแนวบ่ได้หว่านพุ้ยแม่นบ่
บ่
น่าธรรมชาติ
ธรรมชาติ ดำใส่หนาหน้ามันยูโรนี่ ยูโรดำ ได้กะ ดำสามไปก่อน
กะเหียบหอยแล้วเนาะ พี่น้องเอาเงินให้ปลีเหียบหอยแล้วหนึ่งแสน ธรรมดาก็ ค่าแห้งก็เก้าสิบห้าพัน เห็ดหยังลูก เห็ดหยังอยู่โล กินข้าวกับหยัง ฮะ เออถามแม่บ่ลูก งามเห็ดหยัง อ้ายเด้สะ อ้ายเด้ เมิดบ่เห็นหน้องยูโร กะสิย่างเมื่อแหล้วเนาะ ย่างเมื่อเฮือนก่อนใกล้ๆกันนี่แหละกับเพื่อนปปาลีกันนะ ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ เบิ่งแน่นในตาเฮากะเหลื่อมกะใสเนาะ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นป้าเมาก็ดีโอกดีใจหลาย ที่วาน มีผู้ใหญ่เพิ่น สวยสุขอยู่เนาะความเป็นอยู่ บอนอยู่บอนเศร้าเนาะเฮือนซานลานแป้นหรือว่า ความอยู่ความกินเพิ่นก็ซอยเรือมานี่เนาะ ก็ขอบคุณเอื้อยหลายๆเนาะที่ซอยครอบครัวป้าลี แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนเนาะที่ซอยเรือ และก็ขอขอบคุณทั้งผู้ใหญ่เนาะทั้งต่างประเทศที่ว่า ซอยเรือเข้ามาเนาะ ป้าลีอัน เล่าให้ฟังเนาะมีผู้ใหญ่ซอยเรือเข้ามา ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อทั้งผู้ใหญ่เบิดสุขุสุขคน ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขเนาะ ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะ ที่หลักๆเลยที่ซอยเรือเข้ามาเบื้องต้นก็เป็นเอื้อยละไม้เอื้อยอัมพรเนาะเอื้อยพาดแล้วก็เอื้อยสนธยา แล้วก็หลายๆคนเนาะทั้งเอื้อยแฟม ทั้งน้อง ทั้งน้องอัมพิกาซอยหลายๆเนาะ บอกเป็นลายแห่งลายพี่น้องเอ้ย อ้าวมาละบอกกา เธอจะไปไหน
มาเริ่ม มาเริ่มพี่น้องปั้นเขาเหมือนกัน
แม่นางลิงเธอจะไปไหนเหรอ
สิเข้าในเมือง
อืม
สิเข้าในเมือง
เดี๋ยวอินกับหูพอนะ
เออ
<coughs> แม่นางลิงจะเข้าในเมืองไปทำธุระ <coughs> ธุระยังบอกบ่ได้บ่
สิไปเฮ็ดบัตรประชาชน
โอ้ เรื่องบัตรเรื่องบัตร
แม่นแล้วก็ได้บัตรประชาชนใหม่ซื่อ
บอกดังๆเนี่ย
มาเฮ็ดบัตรสปอร์ต
เขาเบอร์ยินพี่น้อง อุ่ม
เรื่องบัตรพาสปอร์ตแม่น้อง
ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่ละไม้เด้อที่ให้แม่น้องลิงได้เฮ็ดบัตรเนาะ ดีใจเด้อ
ถ้ารุ่นถ้ารุ่นมีรุ่นอีกได้นี่จักสิทันหรือบ่ทันเนาะ
เออแม่
มีรุ่นอีก ป้าเฒ่านะประคันหู
อืม
น้องบอสสบายดีลูก
ทูลูก ทู
ดูไม่ได้ตอนนี้
อ่ะ
อินแฮง
อ่ะ ทูทูดูลูก ทูดู โอ้ยหนาเจ้าหนนะขอช่างเด้ ทูดูลูก
ก่อนที่ลงงานพี่น้อง จัดไปปลากระป๋อง
ก่อนที่ลงงาน
ใครแน่บ่
ป้าเมาสิขอปิดคลิปเพียงสำนี้ไว้ก่อนเนาะฝากติดตามชมคลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ทั้งท่านผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำสู้ คอยสนับสนุน และก็ทั้งซอยเหลือผู้ขาดผู้เคิน ทุกประเภทเนาะที่ซอยมาขอขอบพระคุณหลายๆเด้อ ขอให้เจริญรุ่งเรืองบ่สุขุสุขคน
สบายดี
ทั้งผู้เบิ่งผู้ส้มเนาะท่านยิ่งท่านซ้าย ขอให้โชคดีเด้อมีความสุขทุกคนพอกันคลิปหน้าสำบายดี